เราสามารถอยู่คนเดียวให้มีความสุขโดยที่ไม่เหงาได้ไหมคะ
ได้ครับเราก็ต้องฝึก ทีนี้เราต้องมารู้ก่อนว่าความเหงาเนี่ยคืออะไร ความเหงาเนี่ยก็คือความเศร้าหมองที่เวลาเราอยู่คนเดียว จริงๆแล้วความเศร้าหมองมันมีอยู่แม้กระทั่งเรา อยู่กับคนรอบข้างเราก็เศร้าหมองได้สภาวะจิตที่ไม่เคยได้อบรมเขาจะปรุงแต่งความเศร้าหมองมาไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรือจะอยู่กับคนเยอะแยะ อยู่กับคนเยอะแยะก็หงุดหงิดเศร้าหมองได้เหมือนกันภาษาพระเรียกว่าถีนมิทะก็คือนิวรณ์ในจิตหรือขยะในจิตเราที่ไม่เคยได้อบรมที่ไม่เคยได้ขัดเกลา สภาวะพวกนี้ก็จะมาปรุงแต่งอารมณ์ที่ไม่ชอบใจบ้างไม่พอใจบ้าง ขยายความให้เป็นความละเหี่ยใจเซ็งหลายอย่างนะครับก็คือทำให้จิตใจเศร้าหมองหมดกำลังใจเหงาบ้างนะครับพอเหงาออกมาก็จะเริ่มหลุดปากออกมา ว่าเหงาว่าอยู่คนเดียวก็เริ่มกล่าวโทษคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีจริงๆมันไม่ได้ว่าอยู่คนเดียวนะครับมันอยู่ที่ต้นเหตุมันอยู่ที่จิตที่ไม่เคยได้อบรม แม้กระทั่งอยู่กับเพื่อนเยอะแยะ ก็จะบ่นอีกนั่นแหละว่าคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดี คนนั้นก็พูดอย่างนั้นคนนี้ก็พูดอย่างนี้เพราะสภาวะจิต มันเป็นสภาวะที่มีขยะอยู่ในจิตไม่เคยได้อบรมตั้งแต่แรก คราวนี้ย้อนมาที่คำถามว่าแล้วเราจะอยู่ยังไงให้มีความสุขเราก็ต้องอบรมจิต พัฒนาขัดเกลาถีนมิทะหรือกิเลส ที่ทำให้เราละเหี่ยใจเนี่ยออกไปนะครับด้วยสมาธิ ฝึกจิตให้เบิกบานให้คงอยู่ให้เป็นคุณสมบัติของจิตเราซึ่งต้องใช้เวลาถึงต้องบอกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องทำตั้งแต่เนิ่นๆอย่ารอให้ชีวิตไปถึงสุดปลายทางของความเหงาแล้วค่อยมาปฏิบัติธรรมอันนั้นสายไปละ ในยามปกติเนี่ยควรตื่นรู้ แล้วก็ฝึกตนตั้งแต่เนิ่นๆซะ พอความเหงาเข้ามาเราก็จะมีสติปัญญาที่จะรับกับความเหงาด้วยความเบิกบานได้นะครับ